นี่คือวิธีปลูกผักชีลาวนะครับ ผมใช้กิ่งนะครับ กิ่งที่เป็นต้นที่ไปตัดมาจากของเขาแล้วก็เอามาชำนะครับ เป็นกิ่งใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะ พอมาชำแล้วมันก็ออกแตกออกมานะครับผักชีลาว นี่ครับปลูก ไว้กินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำนะครับ ใกล้จะค่ำ เดี๋ยวมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ ผักชีลาวเนี่ยนะครับ บางคนไม่ต้องไปซื้อเมล็ดมานะครับ ไปเราไปซื้อที่ตลาดมา ถ้ามีกิ่งเราก็จับเสียบนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ประมาณ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ นะ นี่ แตกออกมาอย่างดีเลยนะครับ เราเอาไปยอดไปกินกับ แจ่วกับผักลวกนะครับ มันหอมดีนะครับ หอมขึ้นจมูกนะครับผักชีลาว ผมก็เอามาเสียบตรงที่มันใกล้ๆน้ำพอดี มันรดง่ายสะดวกนะครับ เวลาเรา มาลดเราก็ตักน้ำขึ้นมา รดแบบไม่ง่ายนะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมก็เอาไปปลูกทำได้หลายๆคนก็ทำได้นะครับ เราซื้อมาจากตลาด แต่อันนี้ไปขอจากบ้านเขามานะครับ เขาให้เป็นต้นสูงมานะครับ ยาวเกินศอกเลยนะครับ พอดีเราก็มาตัดเอาใบอ่อนๆที่มันกินได้หรือรับประทานได้นะครับ พอเราตัด แล้วเราก็ เอากิ่งนะครับ ใหญ่ๆนี้แล้วก็มาเสียบลงประมาณนี้เลยนะครับนี่ ครับ นะ ปลูกง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมมันไม่ได้ยุ่งยากที่ ต้องไปหาซื้อมาหลอกเมล็ดมานะครับ ผักชีลาวนี้ก็ ปลูกกินได้นะครับ ถ้าใกล้น้ำใส่ปุ๋ยดีๆยอดก็อวบ น่ากินน่ารับประทานนะครับ นี่ นี่ครับยอดนี่ นี่นะครับท่านผู้ชม ดูยอดนี้แตกเป็นใบแบบนี้เลยนะครับ เหมือนกับผักชีฝรั่ง เหมือนกับผักชีอะไรนะผักชีใบที่ราคาแพงนะครับ นี่เป็นผักชีลาวนะครับ หลายคนก็เอาไปทดลองปลูกได้นะครับ อันนี้ปลูก แบบดินง่ายๆนะครับเห็นไหม แทบยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ มันก็อยู่ประมาณใกล้ๆมีร่มมีอะไรให้มันมันอาจจะโดนแดดไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะเราไม่ถ้าโดนแดดมากใบมันก็จะแก่นนะครับ ผมก็ปลูกประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็เป็นต้นไม้ประมาณสัก บ่ายสามโมงนี่ก็อาจจะ โดนแดดน้อยนะครับ ยอดเขาก็จะอวบประมาณนี้ ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ นี่นี่คือผักชี ผักชีลาวนะครับ นี่ ผมปลูกนะครับไว้กินนะครับ